พลังงาน ความมั่งคั่ง ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ขอดูคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อนว่าคุณเป็นพลังงานแบบไหน สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะคะ พลังงานของคุณเป็น competition นะคะ Summons Collect and Self Confidence โอ้ทำไมเราเป็นคนอย่างนั้นล่ะนะ คุณเป็นคนที่ดุ ดุยังไง เป็นคนที่จริงๆอะจริงจังกับชีวิตมากๆ จริงจังกับชีวิตมากๆ เพราะว่าผ่านอะไรแต่แบบความกดดัน ผ่านเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจมาเยอะเลย เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเรื่องของจิตวิญญาณสูง เป็นคนที่มานะบากบั่นอดทนและพยายาม จิตใจเข้มแข็งสุดๆเลยอะโอ้โห มีความแบบสตรองที่สุดเลยอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเก่งจัง ทำไมเก่งขนาดนี้ มันจำเป็นจะต้องเก่งนะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่ของพี่เสือขึ้นมาเลย คำว่าดุของแม่หมอเนี่ย จิตวิญญาณหรือ higher self ของคุณเนี่ย ไม่ได้อยากได้อะไรนะ ไม่ได้ปรารถนาอะไรมาก มาเพื่อเรียนรู้ มาเพื่อปล่อยวาง มาเพื่อละทิ้ง มาเพื่อก่อกำเนิดบุญบารมีของตัวเอง เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งอ่ะ จะทำหรือจะรับไม่รับอ่ะได้หมดเลย แต่เพียงแค่พลังงานตอนนี้แม่หมอมีความรู้สึกหนึ่งอย่างคือความมั่นใจในตัวคุณ ความมั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าเราศรัทธาในตัวเอง เราเข้าใจตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่การแบบ เขาเรียกว่าหลงตัวเองไม่ใช่นะ คือเหมือนคุณรู้อะว่าเราเป็นคนแบบนี้นะ เราชอบสิ่งนี้ เราชอบความถูกต้อง เราชอบความชัดเจน เราชอบความตรงไปตรงมา เราไม่ชอบความย้อนแย้ง เราไม่ชอบการตีสองหน้า เรารู้สึกจะทำอะไรก็สำเร็จ เราชอบคนมีความรับผิดชอบ เพราะเรารับผิดชอบชีวิตตัวเอง คุณเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนคุณน้อยค่ะ บอกเลยเพื่อนคุณน้อยนะคะ ใครที่มาหยุมหยิมเรื่องทั่วไปเรื่องอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการพัฒนาไม่เกี่ยวกับการใช้ชีวิต ไม่เอาเลยอะดุด้วยคุณอะนะคะ แบบดุจริงนะคะ ดุคือแบบบอกเลยอะไรผิดบอกเลยอะไรถูก แล้วถามว่าคุณแคร์ไหม คุณไม่ได้ดุไม่ได้ก้าวร้าวเพื่อด่าใคร เพราะว่าใคร แต่คุณต้องสร้างความชัดเจนให้กับตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้พวกเขามาเสียเวลา หรือไม่อยากให้พวกเขามาเปลืองพลังงาน หรือไม่อยากมีวิบากต่อกันน่ะทำไมไม่รู้แม่หมอถึงต้องอ่านอย่างนั้น คุณดูนะสตรองสุดๆ คือ อยู่ในสถานการณ์ที่ลงจากหลังเสือไม่ได้ <laughs> ก็มันอยู่ในจุดที่มันต้องเก่งอะค่ะ ถูกบังคับให้เก่ง จริงๆอะเก่งอยู่แล้ว ก็เลยถูกโอ้บททดสอบเยอะโอ้แม่หมอบททดสอบเยอะมาจนเบื่อเลยทำไม ไม่ต้องกังวลหรอกคะ ก็คุณก็เนี่ยศักยภาพสูงสุดที่สุดเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นเต็ม 100% ของคุณเลยนะ คิดดูดิ แปลว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเขากำลังเกาคุณและเจียระไนคุณนะคะ แต่ปัจจุบันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แบบสบายขึ้นค่ะ เพราะว่าอยู่ในจุดที่มี power ในตัวเอง มีพลังในตัวเอง มีสติปัญญา มีความเชื่อใจและไว้วางใจตัวเอง อาจจะไม่ต้องมาดูไพ่ ไม่ต้องมาดูดวง ไม่ต้องพึ่งใครแล้วอะ เซนส์แรง สัญชาตญาณแรง เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ดีชัดเจนนะคะ โอ้ศัตรูอุปสรรคแพ้พ่าย แพ้ภัยโอ้โหแล้วพลังงานของคุณแบบนี้คือไม่ไปเบียดเบียนใคร แม้คนอื่นเคยเบียดเบียนคุณบอกเลยว่าคนที่เคยทำไม่ดีกับคุณน่ะ ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ อันนี้ไม่อยากจะคุยเยอะเนาะเขาแพ้ภัยตัวเองหมดเลยค่ะ แล้วคุณมีอำนาจจนแบบคนเกรงบารมีด้วย คนที่มีพลังงาน toxic หรือพลังงานที่ไม่น่ารักเข้าใกล้คุณไม่ได้เลย เพื่อนคุณเลยน้อย แต่ว่าคุณ proud คุณภาคภูมิใจ คุณไม่ได้รู้สึกทะนงตนว่าฉัน proud ฉันเก่งแล้วไม่ใช่ แต่รู้สึก เฮ้ย เราวางใจในตัวเอง เรารู้สึกว่าเราพึ่งพาตัวเองได้ power ของการพึ่งพาตัวเองได้นะคะอ่ะ แม่หมอขอดู พลังงานของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง คุณไม่ได้ปรารถนาอะไรเยอะหรอก มาตัดกรรม บางคนมาเป็นภพชาติสุดท้ายละ ไม่ได้เอาอะไรมากมายละ รู้สึกแบบพอใจละ มันที่สุดละอะไรเงี้ย ถ้าจะทำงานใหญ่ทำได้ไหมทำสำเร็จแน่นอนไพ่แบบเนี้ยนะคะ1ใบ 2ใบ 3ใบ ใบที่1ค่ะ Community Caring ค่ะ ทุกอย่างจะชัดเจนสว่างในตัวคุณมากๆค่ะ ใบที่2ใช่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมาจากความเชื่อของคุณค่ะ Don't stop มันจะไม่หยุดค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ไปต่อเรื่อยๆค่ะ เช่น อ๋อ แม่หมอจะแก้ไขปัญหาหนี้สินได้ไหม ใช่ค่ะ จะร่ำรวยไหม ใช่ค่ะ จะประสบความสำเร็จไหม ใช่ค่ะ จะตัดวิบากกรรมได้ไหม ใช่ค่ะ จะมีความรักความสัมพันธ์หรือจะอยู่ในจุดที่อยู่กับคนศีลบารมีเสมอกันได้ไหม ใช่ค่ะ ใช่เลย เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งที่แท้จริงอ่ะ มันคือการที่คุณสื่อสารกับตัวเองแล้วคุณรู้ความดีความงามความชัดเป้าหมายของตัวเองชัด ตัดสินใจชัดเจนถูกต้อง เลือกในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม มีเหตุผล มีทฤษฎี มีการเยียวยาตัวเอง มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ คนรอบข้างที่อิทธิพลพยายามฉุดรั้งคุณก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ความคิด ความกลัวในใจคุณก็ทำอะไรคุณไม่ได้ก็คุณก้าวข้ามมาแล้วอ่ะจะให้คุณหยุดได้ไง คุณหยุดไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องไปต่ออยู่แล้วค่ะ นะคะ มันจะพัฒนาเจริญเติบโตแน่นอน ทีนี้แม่หมอขอดูหน่อย เรื่องของทางพลังงานเคลียร์แล้วนะ เรื่องของทางวัตถุเข้าของมีบอกไหมนะคะ ว่ามาทางไหนนะคะ8คุณไม่ได้รับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมาตั้งแต่แรกหรอก เพราะชีวิตติดขัดมาก่อน สภาวะแวดล้อมรอบตัวก็ไม่ได้เอื้อคุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งของคุณมาจากตัวคุณเอง มาจากความสุขในตัวคุณ มาจากงานที่คุณรัก มาจากจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ มาจากการรับพลังงานบวก มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นพื้นฐานบางคนอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุน support จากครอบครัว มิตรภาพกัลยาณมิตรมากนัก หรือคนรอบข้างมากนัก ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ดีนะ แต่ว่าพลังงานคุณมัน strong ซะเหลือเกินนะคะ คุณก็จะต้องพึ่งพาตัวเองนั่นแหละนะคะ แต่จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งไหมใช่ค่ะ กรกฎานี้เป็นต้นไปบอกเลยว่าปลดล็อกมากๆ เจอความสุข เจอความสบายใจ รับเป็นอธิษฐานจิตเป็น manifest เป็นหยิบจับอะไรมีความเบิกบานสดชื่นแจ่มใสความรักมา เจอความคุณเอาชนะ คือคุณมีความสุขกับเรื่องเล็กที่สุดอ่ะ คุณชนะทุกเรื่องไปแล้ว คุณชนะใจตัวเองทุกเรื่องไปแล้วค่ะไพ่ใต้กองสำรับเป็นราชาถือไม้เท้า มันจะมาจาก passion และแรงบันดาลใจ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ บางคนดึงดูดพละกำลังสติปัญญาทำให้มีแรงบันดาลใจในการวางเป้าหมายชีวิตไม่หยุดในการพัฒนาเจริญเติบโตร่ำรวยมั่งคั่ง แน่นอนค่ะไพ่ Death มาคือการเปลี่ยนแปลง การปฏิวัติ สู่ความสำเร็จสู่ชัยชนะนะคะไพ่หกไม้เท้ากลับหัวอยู่เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ชนะ แต่แปลว่าอาจจะไม่ใช่เวลาอาจจะประมาณ6เดือนเนี่ยค่ะหลังจากกรกฎานี่happy มี passion มีแรงบันดาลใจอยู่ในเส้นทางที่ชัดเจนนะคะ เดือนพฤศจิกาจะเจอ Dark Night of the Soul อีกรอบหนึ่งจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไป เราจะอยู่กับพลังงานมากขึ้น เราเชื่อใจตัวเองมากขึ้น เรามีการพัฒนาขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณบอกแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะมีเส้นทางเฉพาะของคุณฉันจะทำนี้ให้สำเร็จ ฉันจะทำมันสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งมาเป็นไอเดียความคิดเจอเลขซ้ำ1166 บ่อยๆ มาการันตีว่ามาถูกทางแล้ว โฟกัสเป้าหมายของตัวเองไม่ต้องหยุมหยิมกับเรื่องใดนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งของคุณไม่ได้มาในรูปแบบของเงิน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลบอกคุณมาในรูปแบบของความคิด create สร้างสรรค์แล้วเอาสิ่งนั้นไปผันเป็นเงินเป็นวัตถุ เป็นข้าวของเป็นความสัมพันธ์ คุณได้มาแบบไม่ต้องลงทุนเยอะ คุณไม่ได้ร่ำรวยจากการลงทุนเยอะ คุณร่ำรวยจากสติปัญญาความคิด สัญชาตญาณแล้วก็sense คุณจะได้ในสิ่งที่หวังนะคะ โอเค ประมาณนี้